สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวที่ได้ทำการโคจรยกย้ายพร้อมกันในวันเดียวกันคือวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองดาวที่ว่านี้เป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่ค่ะ คือดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ เมื่อมีการโคจรยกย้ายพร้อมกันในครั้งนี้ มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายด้านหลายประการค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าในแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีเรื่องราวและเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีพร้อมกันในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่เรือนกัมมะนะคะ คือมาอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา และการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ก็มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ดังตำราที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์นะคะก็โคจรมาอยู่ที่ราศีเมษโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาและมาเจอกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระราหูนั้นก็ถือว่าเป็นคู่ดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมานั่นเองค่ะ จะต้องอธิบายให้ชาวลัคนาราศีมิถุนฟังอย่างนี้ก่อนค่ะว่าในช่วงที่ทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายคือพร้อมกันในวันที่ สิบห้า มีนาคม ยาวไปจนถึงช่วงเดือนเมษายนโดยประมาณนะคะ ในระยะนี้เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน หรือมีเรื่องมีราวเข้ามาหลายๆเรื่องพร้อมๆกัน ต่อชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวมิถุนบางคนอาจจะมีเรื่องดีเข้ามาสักพักหนึ่งก็จะมีเรื่องดีเข้ามาอีกหรือบางคนจะมีเรื่องดีเข้ามาแต่ผ่านไปสักวันสองวันก็จะมีเรื่องไม่ดีเข้ามามันเป็นไปได้ค่ะแต่ละคนพื้นดวงชะตาไม่เหมือนกันแต่มันจะมีเหตุการณ์เข้ามาพร้อมๆกันในลักษณะนี้ต่อตัวคุณอย่างแน่นอนเพราะแรงกระเพื่อมหรืออิทธิพลของดวงดาวส่งผลตรงต่อตัวคุณประการแรกเลยนะคะที่จะส่งผลนั่นก็คือเรื่องของการงานค่ะดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามาอยู่ที่เรือนกัมมะเรือนการงานครั้งนี้และมาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่คุณจะมีข่าวดีเรื่องของงานเข้ามานั่นเองค่ะและเมื่อเราพิจารณาพิจารณาดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์โคจรไปอยู่ในเรือนลาภะซึ่งเป็นเรือนโชคลาภใหญ่พองานดีแล้วสมัยเชื่อว่าอีกไม่นานการเงินของคุณก็จะขยับดีค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่มีพื้นดวงชะตาเข้มแข็งพื้นดวงชะตาดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงระยะเวลากอบโกยเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับชาวมิถุนมันดีทั้งเรื่องเงินดีทั้งเรื่องงานนะคะการเจรจาการต่อรองมีความสำเร็จชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนนะคะกำลังเดินทางไปเจรจาต่อรองกับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรือเดินทางไปอบรมสัมมนาที่ต่างจังหวัดปรากฏอาจจะมีสายจากที่ทำงานโทรเข้ามาบอกว่าหัวหน้างานชื่นชอบผลงานของคุณหรือลูกค้าชื่นชอบผลงานของคุณเขาตัดสินใจที่จะทำงานกับคุณตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญากับคุณแบบนี้ก็ได้คือระหว่างที่เราเดินทางไปทำงานเดินทางไปอบรมไปสัมมนาเดินทางไปพบปะลูกค้าอีกรายหนึ่งปรากฏว่าก็มีสายเข้ามาซึ่งโทรมาบอกข่าวดีๆกับคุณแบบนี้ก็ได้มันจะเป็นช่วงที่มีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นพร้อมๆกันหรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีก็ได้อย่างที่สมัยอธิบายไปนะคะอาจจะมีเรื่องราวทางบ้านที่โทรเข้ามาว่ามีคนนั้นเดือดร้อนคนนี้เดือดร้อนอย่างนี้ก็ได้แต่ต้องขอบอกก่อนว่าเรื่องราวดีๆเนี่ยมันจะกลบเรื่องราวไม่ดีไปเลยอะนะแสดงว่าเรื่องราวไม่ดีที่มันจะเข้ามาต่อชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมันจะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเพราะดวงชะตาในระยะนี้ของชาวมิถุนค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะดูจากการโคจรของดวงดาวแล้วดาวพระอาทิตย์มาเจอดาวคู่มิตรใหญ่ที่เรือนกัมมะคุณจะมีไหวพริบดีมีวาทศิลป์ดีการพูดการจาจะพาโชคลาภจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณนะคะและชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ต้องการหางานบางคนตกงานว่างงานอยู่ในระยะนี้ก็จะได้งานได้โอกาสนะบางคนก็ไปขอความช่วยเหลือจากญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนฝูงในระหว่างที่คุณหางานเองเพื่อนฝูงก็ช่วยคุณหางานด้วยอีกทางหนึ่งเนี่ยค่ะมันจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นหรือญาติพี่น้องก็คอยมาสมทบคอยมาสนับสนุนคอยมา support ตัวคุณให้คุณได้รับสิ่งดีๆในระหว่างนั้นคุณก็ได้รับสิ่งดีๆแล้วคุณก็ได้เงินได้ทองคุณก็ได้โชคลาภนะคะแล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาตัวเองหาความรู้เพิ่มเติมไปในตัวด้วยเนี่ยมันเป็นแบบนี้ช่วงจังหวะนี้นะคะมีแต่เรื่องดีๆสำหรับชาวมิถุนทั้งการเงินก็โดดเด่นทั้งเรื่องของการงานก็โดดเด่นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนนะคะ อาจจะมีโชคมีลาภแบบคาดไม่ถึง อย่านึกถึงแค่การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ คำว่าโชคลาภแบบคาดไม่ถึงก็อย่างที่สมัยบอกไป มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือ มีคนคอย support หรือมีออเดอร์ใหญ่ๆจากลูกค้าเข้ามานะ ในระหว่างที่คุณกำลังยุ่งหรือเครียดจัดการงานต่างๆ เคลียร์งานบนโต๊ะไม่ทัน อยู่ดีๆได้รับสายจากลูกค้าว่าเขาออเดอร์สินค้าคุณล็อตใหญ่แบบนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นจังหวะที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเปลี่ยนอารมณ์ได้อะเหมือนกับเรากำลังเครียดหรือว่าเรากำลังหมกมุ่นเรากำลังยุ่งหรืออยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งสุดท้ายเราจะยิ้มออกสุดท้ายแล้วเราจะยิ้มได้นะคะมันจะเป็นช่วงที่คุณจะได้ลาภปากคุณจะได้ของอร่อยคุณจะได้เงินได้ทองคุณจะมีโชคมีลาภนะคะมีความคิดอยากได้อยากมีอยากซื้อนะมีความคิดอยากจะไปท่องเที่ยวก็ได้ไปนะอะไรที่คุณวางแผนอะไรที่คุณตั้งใจมันจะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการในระยะนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณคิดถูกตัดสินใจถูกขอให้รีบลงมือชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะบอกว่าในเมื่อมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างงั้นเราทำงานหลายอย่างไปพร้อมกันเลยโอเคค่ะทำได้บางคนมีงานประจำอยากจะทำอาชีพเสริมอยากจะหางานเสริมงานเพิ่มทำควบคู่กันไปด้วยลุยได้เลยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นช่วงกอบโกยแล้วจังหวะดีๆแบบนี้จะอยู่กับคุณตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้ยาวไปเลยนะคะยาวๆไปเลยนะส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะเพราะว่าในเดือนหน้าดาวพระอาทิตย์ก็จะมาเจอกันกับดาวพระพฤหัสที่ราศีเมษดาวพระพฤหัสเป็นราชาโชคดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นมหาอุดโอ้โหส่งผลดีอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะปีหนึ่งนับจากนี้ไปจริงๆแล้วมันปีกับอีกหนึ่งเดือนด้วยซ้ำที่คุณจะรุ่งเรืองแล้วก็รุ่งโรจน์อย่างมากเลยทีเดียวนะคะเป็นจังหวะดีของชาวมิถุนอย่างมากเลยทีเดียวนะคะกอบโกยได้กอบโกยเลยยิ่งขยันยิ่งรวยอย่างแน่นอนค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ